นิทานเรื่อง นกเขาสุนัขจิ้งจอกกับต้นแพ วันหนึ่ง นกเขาบินผ่านมา เห็นต้นแพ ที่ออกผลสุกเต็มต้น และสัตว์ต่างๆก็เก็บลูกแพกินอย่างเอร็ดอร่อยจนหมด เช้าวันต่อมา นกเขาจึงตัดสินใจมาเฝ้าคอยอยู่ที่ต้นแพ โดยไม่ยอมออกไปไหนเลย เพราะมันคิดว่า อีกไม่นานต้นแพ จะออกผลเต็มต้นอีกครั้ง ทุกๆวัน ก็จะมีสุนัขจิ้งจอกตัวหนึ่ง มานอนกลางวันอยู่ที่ใต้ต้นแพ และมันก็สังเกตเห็นนกเขา